ตระซึ่งเป็นพระที่ดังมากนะฮะมีคนพูดกันถึงว่าพระอาจารย์ยันตระนั้นเป็นพระซุปเปอร์สตาร์ เทียบเท่าไมเคิลแจ็คสันอะไรทำนองนั้นเลยนะฮะ ขออนุญาตกราบนมัสการถามพระคุณท่าน ลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระพยอมเนี่ยนะฮะ มีความขัดแย้งอะไรกันครับผม มีความขัดแย้งอะไรกันครับ
กับท่านพยอมเองอาตมาไม่มีไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกันเลยด้วยการส่วนตัวแล้วไม่เคยมี แต่อาตมาคิดว่าท่านคงได้ข้อมูลผิดๆไป
เคย
เรื่องนี้
มีโทรศัพท์คุยกัน
แต่ท่านไม่น่าจะเป็นคนหูเบานะ
ไม่ทราบว่าทำไมฝ่ายตรงสมมุติถ้ามีจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนารีพิฆาตหรือฝ่ายฝ่ายตรงข้ามทางถึงที่จะจ้องจ้องทำลายพระคุณท่านครับ
อันนี้อาตมาก็ก็คงไม่ต้องวิจารณ์อะไรในเรื่องส่วนตัวของท่าน
ครับครับคงไม่ได้เกี่ยวกับพระพยอมรูปเดียวคงหมายถึงว่าจากกระบวนการต่างๆกลุ่มต่างๆ ที่ที่
ซึ่งท่านก็เพิ่งนิมนต์อาตมาไปไม่นานนี้เองขอให้อาตมาไปแสดงธรรมอีกในปีนี้ เมื่อเมื่อก่อนที่จะมีเหตุการณ์อย่างที่กล่าวแล้วเนี้ย แต่อาตมาบอกจะเดินทางไปต่างประเทศคือที่อเมริกาก็ได้คุยกันที่วัด นครอินทร์งานซึ่งเป็นงานศพของแม่พระแมน ซึ่งก็บอกท่านว่าคงไปไม่ได้เพราะอาตมาติดงานที่ไปแสดงธรรมที่อเมริกา ส่วนสองปีที่แล้วอาตมาก็พอปลีกเวลา ไปได้เพราะไปช่วยงานท่านเห็นว่าเป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมอาตมาก็ไป
ครับ
ท่านก็มานิมนต์ด้วยตนเองไปนิมนต์ถึงที่เกิงกาเวียนะ อาตมาก็บอกว่ายินดีมากที่จะไปให้
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ทราบว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านก็
กราบนมัสการถามว่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า
แต่แต่ทราบมาเรื่องวิดีโอบ้างเรื่องเทปบ้างก็เป็นเรื่องที่เขาจัดทำขึ้นแล้วก็เห็นบอกคนไปดูบอกว่าจืดมากเลย ไม่มีอะไรนึกว่ามีรสเข้มข้นอะไรบ้างก็บอกมีแต่รูปเยิมเดินไปตรงฟอเดินไปเดินมาแล้วก็ไปถ่ายโค้ดที่ number ห้อง แล้วเผอิญ number ห้องนั้นเขานึกว่าอาตมาพักเป็นห้องของท่านลั่นทมด้วยซ้ำไปห้องนั้น
ท่านลันทมเลยเลยโชคดีไปหรือเปล่าครับ
ก็เลย
ขอกราบขอกราบนมัสการถามพระคุณท่านนะฮะว่า ผู้ ที่มีจิตศรัทธาต่อพระคุณท่านเนี่ยมีจำนวนมหาศาลนะฮะแล้วก็ได้มีการบริจาคเท่าที่ทราบมาก็เป็นทั้งทรัพย์สินเงินทองต่างๆเรื่องที่ดิน มีมีผู้ดูแลหรือมีกองทุนดูแลรักษาผลประโยชน์อย่างไรครับ
เรื่องนี้อาตมาจะมอบให้ โยมสมานซึ่งเวลานี้เป็นเลขา ของกองทุนบูชาธรรม ได้ ได้ ได้อธิบายในส่วนนี้